สวัสดีครับนะครับ ก็มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามนะครับ และหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ นะครับ วันนี้ก็นำพระสังกัจจายน์นะครับ ปี หกห้า นะครับ เป็นเนื้อรวมแร่นะครับนำมาให้ชมนะครับ เคยลงไปแล้วนะครับ ผมมาทำประวัติให้สมบูรณ์ขึ้นมากขึ้นนะครับ คือนะครับ การจัดสร้างนะครับ หลวงพ่อนะครับ จะสร้างเมื่อปี หกห้า นะครับ แล้วก็ สร้างแจก สามร้อย องค์นะครับ แล้วก็ออกงานบุญ สี่ร้อย องค์นะครับ รวมหมด เจ็ดร้อย องค์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พูดถึงพระสังกัจจายน์นะครับ มาดูนะครับ มาดู พระสังกัจจายน์นะครับ พระสังกัจจายน์เนี่ย ผมดูพุทธศิลป์นะครับ จะออกไปทางจีนนะครับ จีนนะครับ จีน พระสังกัจจายน์นะครับ พระเป็นพระอรหันต์นะครับ เป็นพระอรหันต์ผู้บันดาลโชคลาภนะครับ ปัญญาและเมตเมตตามหานิยมนะครับ ชาวพุทธกราบไหว้สักการะบูชาพระสังกัจจายน์เพื่อให้ ให้บังเกิดความสิริมงคลนะครับ สามประการนะครับ ให้แก่ครอบครัวนะครับ โชคลาภและความอุดมสมบูรณ์นะครับ พระสังกัจจายน์นะครับ ได้รับการยกย่อง ให้เป็นผู้เป็นพระผู้อุดม ด้วยโภคทรัพย์และลาภสักการะเสมอด้วยพระเสวลีนะครับ ลาภเสมอพระเสวลีนะครับ สติปัญญา เป็น เป็นเพราะพระสังกัจจายน์ได้รับการยกย่องจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ว่าเป็นเลิศในทางอธิบายความ พุทธพุทธภาษิตนะครับ ท่านเป็นพระอรหันต์ ผู้มีปฏิสัมภิชานะครับ ปฏิเอ่อผู้มีปฏิภาณนะครับ เฉียบ เฉียบแหลมนะครับ คือ อธิบายโดยย่อนะครับ คือการเทศนาของท่านนะครับ สามนะครับ ความงามและความมีเสน่ห์นะครับ เนื่องจาก เนื่องจาก เพราะก่อนที่ท่านจะอธิษฐาน ให้เปลี่ยนรูปร่างนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปร่างพระสังกัจจายน์มีผิวพรรณดั่งทองคำและ มีรูปงาม ละไม้เหมือนพระพุทธเจ้านะครับ จนแม้แต่ เทพเทวดานะครับ พรหมมนุษย์ ทั้ง ทั้งหลายนะครับ ต่างกันพาชื่นชื่นชมนะครับ ก็พระสังกัจจายน์นะครับ ก็เป็นปรารถนาพุทธภูมิมานะครับ แล้วก็มาลาออกเป็นสาวกภูมินะครับ เมื่อไปเจอพระพุทธเจ้านะครับ นี่อีกตำราหนึ่งนะครับ ที่ว่าเขานั่นมานะครับ ก็ตามนี้นะครับ เอามานะครับ อ่านตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็หลวงพ่อท่านบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ จิ๋วแต่แจ๋ว ผมเลยมาเทียบเหรียญบาทให้ดู จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เนื้อรวมแร่นะครับ เนื้อรวมแร่ก็ป้องกันนะครับรังสีนิวเคลียร์นะครับ แล้วก็ปรับธาตุนะครับ สมดุลนะครับ ปรับธาตุสมดุลนะครับ ป้องกันรังสีนิวเคลียร์ ป้องกันโรคระบาดนะครับ แล้วก็ปรับธาตุสมดุลนะครับ แล้วก็มี โชคลาภนะครับโดยโดยเนื้อรวมแรกนะครับโชคลาภนะครับการดำเนินชีวิตนะครับไม่ขาดสายนะครับ นำมาให้ชมนะครับเป็นพระสังกัจจายน์นะครับ ผมว่าสวยนะ เป็นหล่อแบบโบราณนะครับหล่อแบบโบราณมาดูก้นนะครับก้นจะมีตอกหนุนรวยนะครับ หนุนรวยบางองค์ก็ไม่มีนะครับอันนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับ เผื่อเจอนะครับส่วนเนื้อนะครับผมก็พยายาม ซูมให้ชมนะครับนี่นะครับ นะครับพุทธศิลป์นะครับโอ้งดงามนะครับองค์เล็กนะครับ ทัดรัดนะครับเลี่ยมทองเลี่ยมทอง เลี่ยมทอง ใช้ทองน้อยครับงบน้อยนะครับ งบน้อยนะครับหลวงพ่อบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วได้เนี่ยมหาลาภได้เนี่ยพระสังกัจจายน์นะ ลาภเสมอเหมือนพระเสวลีนะครับผมเอาเป็นว่านำมาให้พี่น้องรับชมรับฟังนะครับจำนวนการจัดสร้างครับปีหกห้านะครับเจ็ดร้อยองค์นะครับเจ็ดร้อยองค์ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับตามนี้นะครับผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ นะครับผมนี่นะครับ มีมีจำนวนหนึ่งนะครับ ออกจากวัดองค์ละห้าร้อยนะครับ ตอนนี้หมดวัดแล้วนะครับหมดจากวัดแล้ว นะครับผมหมดจากวัดแล้วก็นำมาให้ชมนะครับก็องค์เล็กดีนะครับองค์เล็ก องค์เล็ก ดูครับองค์เล็กแล้วก็งดงามนะครับถือว่าเป็นหล่อแบบโบราณนี่ทางวัดจะสร้างนะครับ หลวงพ่อพูดว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะ มหาลาภได้เนี่ยถ้าเกิดว่ารวมแร่มหาลาภผมว่ารุ่นนี้แหละ <laughs> หลวงพ่อท่านพูดเองนะ มหาลาภได้เนี่ยไปไปฟังดูนะครับหลวงพ่อท่านพูดถึงพระสังกัจจายน์นะครับสังกัจจายน์จิ๋วนะครับหลวงพ่อบอกมหาลาภได้เนี่ยอ่าท่านก็หัวเราะยิ้มยิ้มอ่า ถ้าเกิดว่าในเรื่องพระรวมแร่นะ มหาลาภ ท่านต้องต้องยกให้นี่นะครับ พระ ต้องยกให้อ่าพระเป็นเอกทัตตา ที่ความอุดมสมบูรณ์นะครับความเป็นลาภนะครับเสมอพระเสวลีนะครับก็หลายท่านก็นำไปทำไปพันพระปิดตานะครับปิดตาพระควันนะครับก็เหมือนก็พระอ่าพระสังฆจารเรานี่แหละครับผม พระอัครสาวกไม่ใช่ดิพระสาวกนะครับ พูดผิดนะครับพระพระสาวกนะครับพระกาลพระกาลสาวกก็เป็นพระสารีบุตรกับ พระโมคคัลลานะนะครับนี่เป็นพระสาวกนะครับผมพูดผิดนะครับพระสาวกมีลาภเสมอ เสมอเหมือนพระเสวลีนะครับพี่น้องคิดดูเองนะครับ โอเคนะครับความเป็นเอกทัตตาครับชอบพิมพ์ไหนก็บูชาพิมพ์นั้นนะครับแล้วก็ตามจริตตามนิสัยนะครับแต่ก็มีลาภนะครับทุกทุกอ่าทุกพิมพ์นะครับเหมือนกันนะครับ ความลาภความเอกทัตตาความ ที่หลวงพ่อทำมาเพื่อสงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหานะครับให้บูชาตามความชอบตามจริตตามนิสัยนะครับนี่เป็นปีหกห้านะครับเป็นยุคหลังๆนะครับไม่ใช่ยุคต้นนะครับยุคต้นก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับยังไงฝากกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะกดแชร์นะครับพระสังกัจจายน์จิ๋วนะครับทางวัดจัดสร้างจำนวนเจ็ดร้อยองค์นะครับโอเคนะครับมีจำนวนหนึ่งนะครับยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับปิดกุก่อนนะครับ สวัสดีครับ